โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกนะครับบอร์นมัธอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลอันดับ 3 ครับบอร์นมัธมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดบุกแพ้เลสเตอร์ 0-1 นะครับอันโดนีอิราโอรากุนซือชาวสเปนครับก็มีผู้เล่นแกนหลักเกป้าเป็นประตูนะครับเกมรับก็ซามันยี่กับเซนเนซี่ครับตรงกลางลุยส์คุดแรนคริสตี้นะครับ4ประสานแนวรุกไม่น่าเปลี่ยนนะครับซาเมนโยจัสตินไคลเวิร์ดทาเวเนียทางซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอวานิลสันหัวหอกชาวบราซิลครับในขณะที่อาร์เซนอลมี 17 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 2 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 3-1 มิเกลเตต้าเจอข่าวร้ายนะครับบูโยซาก้าไปเจ็บกับทีมชาติอังกฤษก็จะลงไม่ได้เช่นเดียวกับโอเดกาดแล้วก็โอเลซานเดอร์ซินเชนโกที่ยังเจ็บอยู่นะครับ 11 คนแรกประตูน่าจะดาบิดรายาเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาเนี่ยเบนไว้น่าจะยังไม่พร้อมก็ต้องเป็นปาเตไปก่อนนะครับทางซ้ายเป็นคาราฟิออรี่คู่เซนเตอร์ก็กาเบรียลมาคาเยสกับซาลีบานะครับด้านกลางน่าจะใช้เหมือนเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับดีแคนไรท์จอร์จินโยคายฮาแวร์ดแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยพอไม่มีบุกโยซาก้าทรอสซาน่าจะได้เล่นนะครับอยู่ที่ว่าจะเล่นขวาหรือซ้ายกับมาร์ติเนลลี่แล้วก็หน้าเป้ากาเบรียลเชซุสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 4-0 ก่อนเกมอาร์เซนอลยังบุกมาเป็นต่อนะครับน่าสนใจครับแม้ว่าไม่มีโอเดกาดอยู่แล้วและอาจจะไม่มีบุกโยซาก้าด้วยแต่ว่าขุมกำลังอาร์เซนอลดูใหญ่ขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับการมีทรอสซาลงเล่นแทนก็ไม่เสียหายหรือแม้กระทั่งราฮิมเซอร์ลิงครับอาจจะยังไม่ถึงขนาดเล่นได้ดีนักแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์ก็ยังช่วยทีมได้นะครับในขณะที่บอร์นมัธอยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับแพ้ 3 จาก 4 เกมที่จะมองว่าต้านยากครับวัดใจอาร์เซนอลดีกว่าครับทีเด็ดมากกว่ามีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูนะครับให้เชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย